ท่านประโยคคาวะจรทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาเช้าตรู่ <c oughs> เป็นเวลาที่เราจะต้องเอาชนะกิเลสเอ้คกางจรงการชนะกิเลสก็ไม่ใช่ของง่ายนักแต่ก็ไม่ใช่ของยากสำหรับคนดีที่มีความเพียรและก็มีสติสมัชัญญะ การชนะกิเลสเราชนะเป็นขั้นขั้นันดันแบ,บแรกเราจะอาจไม่เอาชนะตลอดการแต่ว่าเราจะชนะชั่วคราวคือรักษากำลังใจของเราตอนช้าให้สะอาจปราศจากกิเลสมีอารมณ์ไม่เกาะกับกิเลสทั้งหมดอันดับแรกของบรรดาพระโยคาวาจรทั้งหลาย ตั้งใจไว้ในด้านของอากินจัญญายตนาชานอากินจัญญายัตนาชานนี่สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงแนะนำโลกสิจุ์จุรามภาวรีท่านหนึ่งที่ไปถามพระพุทธเจ้าด้วยการหวังพระนิพพานถ้าหวังพระนิพพานจะทำยังไง องสมเด็จไระจอมไตรทรงแนะนำว่าทรงอารมณ์อากินจัญญายตนะฌชาญไว้เป็นปกติและในที่สุดท่านจะถึงพระนิพพานเองเป็นของไม่ยากนักสำหรับอารมณ์อกินจัญญายตนะฌานนี่เขามีความรู้สึกอย่างนี้คือมีความรู้สึกว่าโลกนี้ไม่มีอะไรเหลือคนทั้งหมดเกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมด สัตว์ทุกประเภททุกตัวตนเกิดมาแล้วตายเหมือนกันหมดไม่มีอะไรเหลือวัตถุธาต,ตาุต่างๆมีขึ้นมาแล้วก็พังหมดในะที่สุดอายุของมันร่วงความมาโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นที่เกาะเราจะหวังคนเปนที่เกาะคนก็ตายจะหวังสัตว์ไว้เป็นเพื่อนแก่เหงาสัตว์ก็ตาย อย่าหวังวัตถุธาตุใดๆให้เป็นที่อาศัยตลอดกาลตลอดสมัยก็ไม่ได้มันก็พัง <c oughs> แล้วในที่สุดร่างกายของเราเองมันก็พังเช่นเดียวกันฉังนั้นองค์สมเด็จพระสุนทรจีงบอกว่าอย่าเกาะอะไรทั้งหมดอย่าสนใจคือ,อยาเกาะร่างกายของเราเอง,งอย่าคิดว่าร่างกายของเรานี่มันจะอยู่ตลอดกาลตลอดสมัย มันไม่ช้านักความตายก็จะเข้ามาถึงและก็ทรงเตือนว่าท่านทั้งหลายจงอย่าคิดว่าความตายจะมาถึงเราในวันพวกนี้ทรงจัดให้เตือนไว้เสมอว่าต้องคิดว่าความตายอาจจะถึงเราค็นเดียวนี้ย้อเสมอจิตจะได้มีความไม่ประมาทแล้วก็ไปหวันบาดใในความตายตายเมื่อไรเราจะมีความสุขวันนั้นถ้าคิดอย่างนี้ <c oughs> เมื่อการคิดอย่างนี้แล้วเราต้องทําความดีทุกอย่างเพื่อว่าเราจะตายตายแล้วเราจะแบกความดีไปเพื่อสวงหาแสวงหาผลคือความสุขถ้าเราจะเกาะกายร่างกายคนอื่นเป็นที่พึ่งเขาก็ตายเหมือนกันรวมความว่าเราไม่มีอะไรเป็นฐานที่เกาะฉันโลกนี้เป็นที่ไม่ต้องการสำหรับเราถ้าเราต้องการยึด ที่วโลกกับพรหมโลกเป็นที่อาศัยอยู่ตลอดการตลอดสมัยแล้วก็ทบทวนด้วยกำลังใจเขาปพุกพืนิวาสานุติยานเราเคยเกิดเป็นเทวดาในพบไหนมาบ้างกี่ครั้งกี่วาระเราเคยเกิดเป็นพรหมในพบไหนมาบ้างกี่ครั้งกี่วาระแล้วเราสามารถจะอยู่นั่นได้ตลอดการตลอดสมัยไหม ถ้าอยู่ได้เราก็ไม่มานั่งทุกข์กันแบบนี้เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องเหาะลงมาเหาะเรามาค้างแค่มนุษย์ก็ดีทมไปแ้วส่วนใหญ่เหาะจากสวรรค์เหาะจากพุมาโลกก็เหาะลงอเวจีไปบ้างลงนรกขุมต่างๆไปบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นสุรกายบ้างอย่างเบาก็เป็นสัตว์เดรัจฉานทบทวนชีวิตของเราให้ดี ภาวะต่างๆที่เกิดมาแล้วมีอะไรเป็นสุขบ้างมีอะไรเป็นทุกข์บ้างใช้ปุกปืนิวาสานทิยานถอยหลังไปให้ดีให้ชัดจับเอาสักชาติสองชาติคอคอในฐานะที่เป็นมนุษย์การเป็นมนุษย์มีฐานะดีที่สุดเราเคยมีจนที่สุดเราก็เคยเป็นทั้งรวยและทั้งจนทั้งดีและทั้งจน เราก็ไม่พบกับความสุขมันก็พบกับความทุกข์อยู่ตลอดเวลาก็ถอยหลังไปทีพลาดท่าพลาดทางนิดหน่อยก็เป็นสัติ์เดชานพลาดมากไปก็เป็นสุรกายมากไปนิดก็เป็นเปรตมากหนักก็ลงนรกไปเลยแต่การเวียนว่ายตายเกิดอย่างนี้ถ้ามีอยู่ความสุขจะไม่มีสําหรับเรา ฉันั้นในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็ไม่เกาะอ,อะไรทั้งหมดไม่เกาะทั้งมนาล,ลดสรรโลกเทวโลกแตะพรมโลกแล้วเราจะเกาะอ,อะไรเรากเกาะนิพพานการเกาะน,นิพพานจะทํำยังไงใช้อากินจัญญายจตนาชานเป็นพื้นฐานประจําใจให้มีความรู้สึกว่าจิตเราไม่ติดอะไรเลย ส่วนที่เราจะติดเนี่ยมันไม่มีมนุษย์เราก็ไม่ติดเทวดาเราก็ไม่ติดพรมเราก็ไม่ติดทำจิตให้ปลอดโปร่งจากความชั่วคืนโลภะความโลภโทสคะความโกรธโมหะความหลงฉันเดินตามสายให้ตรงกระยึดอารมณ์นี้ไว้ก่อนนั่นคืออารมณ์ของพระโสดาบัน พยายามพิจารณาสัญญาณสามรายการแบบเบาๆคือหนึ่งสกายทิฏฐิมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายตายแล้วเราเราไม่ยอมจะเป็นทุกข์เราจะเดินไปหาความสุขจุดเดียวนั่นคือยึดพระพุทธเจ้ายึดรธรรมยึดพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งการยึดท่านเป็นที่พึ่งเนี่ยไม่ใช่ยึดแต่กำลังใจเฉย จะต้องปฏิบัติตามคําแนะนำของพระองค์ด้วยยังจะช่วยเรามีความสุขท่านนึกว่าเราจะเคาท่านเฉยๆอันนี้ไม่เป็นประโยชน์เลยทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะไม่พบกับความจริงเราจะไม่พบกับความดีเหมือนกับคนที่เรียนวิชาความรู้เป็นช่างเรียนวิชาช่างมาแต่ไม่เคยทํางานช่างเลย ผลงานก็ไม่ปรากฏเราจะไม่มีความสุขจากความรู้นั้นไม่ว่าเป็นพ่อครัวแม่ครัวเรียนวิชาเรียนรู้เรื่องอาหารแต่ไม่เคยปรุงอาหารกินเลยเป็นยอมรับนับถือว่าครูท่านดีคร,นอนองงนครูท่านสอนอย่างนั้นครูท่านสอนอย่างนี้แต่เราไม่เคยนําความดีมากระทาให้เกิดผลมันก็ไม่เคยได้กินอาหารที่เราเรียน าสำหรับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกันถ้าเรายอมรับนับถือท่านแล้วไม่ปฏิบัติตามก็เหมือนกับคนที่ไม่นับถือหรือยอมรับนับถือแต่ดื้อด้านไม่ยอมทําตามอันนี้ก็ใช้อะไรไม่ได้วิธีที่จะปฏิบัติตามที่พระเจ้าทรงสอนนั่นก็คือศีลเราจะให้พระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่องอเราจริงๆอันดับแรกทรงศีลให้บริสุทธ์ พระสินทุกสิขาหมดจดจำไว้ว่ามีอะไรบ้างก่อนจะหลับทบทวนเรื่องสินตื่นขึ้นมาให,ใหม่ๆเวลานี้ทบทวนเรื่องสินทบทวนเรื่องสินว่าวันที่แล้วมาระบบกล้องในสินที่ขาบทไหนบ้างต่อไปเราจะยับยั้งไม่ยอมให้เสียต่อไปอีกและก็ระมัดระวังด้วยสติสัสมปชัญญะอสมบูรณ์เตือนใจไว้เสมอ ถ้าทรงคุณอย่างนี้ท่านบอกว่าเข้าเก์กเขาว่าโสดาบันถ้าทางกําลังใจของเหล่านั้นให้เข้าเก์เขาว่าสกิทาคามีถึงแม้ว่าเราจะไม่เป็นจิตเราทรงอารมณ์ได้ก็ใช้ได้ถือว่าชนะกันเพียงน้อยห้กกาลังใจห้เข้าทรงในอารมณ์เขาว่าสกิทาคามีก็ยกกายของเรายกกายเขากับคนอื่นขึ้น ว่ากายของเราสะอาดรลอสุขปรกกายของคนอื่นสะอาดรลสุขปรกเราจะพบว่ากายเราก็ดีกายเขาก็ดีเต็มด้วยความสุขปรกโสโครกในเมื่อมันสุขปรกแล้วสุขปรกเฉยๆหรเอเปล่า <c oughs> นอกจากการสุขปรกโสโครกมันก็เต็มไปด้วยความทุรนทุราย มีแต่การของความทุกข์จากความหิวบ้างความหนาวบ้างร้อนบ้างป่วยไข้ไม่สบายบ้างบดอุจาระปัสสาวะบ้างมีการพัดพลาดจากของรักของชอบใจบ้างกระทบกระทั่งอารมณ์ที่ไม่ชอบใจบ้างความหวั่นไหวความสะเทือนเป็นปัจจัยของความทุกข์มันมีอยู่เสมอฉะนั้นเราจะไม่หลงในร่างกายของเราถ้าเราจะไม่หลงในร่างกายทั้งหมอนี แต่ว่าขั้นพระสกิธาคามียังตัดไม่ขาดเพียงบรรเทาความเมาในความรักระหว่างเพศถ้าคิดว่าเราจะแต่งงานกับใครก็ดูกายของเขาเสียก่อนว่ากายของเขาสกปรกหรือกายของเขาสะอาดถ้าพอใจในสวดทรงและผิวพรรณเมื่อไหยวัยกำลังสาววัยกำลังหนุ่ม กำลังสวยกำลังน่ารักกำลังผ่องใสแต่จงจะลืมวัยทั้งหลายเท่านี้มันโทมไปทุกวันมันไม่ทรงตัวความแก่ก้าวหน้าเข้ามาทุกวันความเศร้าหมองก็เกิดขึ้นสิ่งที่เราคิดและกำนึงว่ามันจะดีมันก็เลยไม่ดีแล้วในที่สุดร่างกายของทุกคนนี้ก็ต้องตายก่อนตายดูคนแก่ที่ก็เคยเป็นหนุ่มเป็นสาว ที่ร่างกายเหี่ยวหนังยน่นเป็นคู่ครองกันคนที่เป็นคู่ครองกันะมีความสุขกันทุกวันทุกเวลาที่เราคิดไหมก็ไม่จริงอยู่กันไม่นานเท่าไหร่ก็ต้องจากกันไปหากินที่โน่นบางหากินที่นี่บางบางคนสามีปัญญาแยกกันอยู่คนละมุมโลกเวลานี้นีมากฉะนั้นขอบรรดาสาวกขององ์สมเด็จพระพุทธมีพระภาค ถ้าเอญความรักในระหว่างเพศจะเพิ่งมีก็ให้มันบรรเทาให้เบาบางลงพยายามกดอารมณ์ถ้าเป็นพระเป็นเนรกดอารมณ์ให้แน่นอนมหมายความความรักจะมีกเราได้เราอาจจะแต่งงานกับใครก็ได้แต่ว่านั่นในเมื่อเราพ้นสภาพจากความเป็นพระหรือเป็นเนรถ้าเรายัางเป็นพระยังเป็นเนรอยู่เราจะไม่ยอมให้กําลังพวกนี้มาท่วมทักกาลังใจชนะเราได้ เราจะไม่ยอมให้มันชนะเราเราจะชนะมันตัดไม่ได้อดใจไว้มองดูกายว่าระห่มผ้าเหลืองระห่มผ้ายอมนำปาดเราโค่นทิะเราเป็นปูชนียบ,บคุคคลชาวบ,บ้านจะต้องมาไหวชาวบ,บ้านเขาจะต้องเลี้ยงให้ด้วยความเคารพถ้าจะหลงอารมณ์ของความรักเราก็เล็วเกินไปสําหรับที่ชาวบ,บ้านเขาจะมาบูชา ตัดไม่ได้อดใจไว้โชคราวจึงกว่าจะหมดเกณนเป็นพระเป็นเนรถ้าดับเครวัตความรักยังมีอยู่ยับยั้งย้ยฟูเกินไปรักมีความรักแค่ใดรักแค่นั้นเข,ข้าคู่ตัวสัวเมียมีเท่าไหร่พอใจเท่านั้นแล้วก็คิดถึงความจริงว่าความรักมันพบกับความสะอาดหรือความสุขสงก เราจะมองเห็นว่าความรักมันเดินเข้ามาหาความสขกปรกทุกวินาทีอันนี้ก็ไม่ต้องขออธิบายเพราะทุกคนทราบอยู่แล้วให้ความรักก็เป็นปัจจัยของความทุกข์เรารักมากเราก็ทุกข์มากเราก็ห่วงคุยความห่วงมากมีความหัวงแหนมากแล้วก็ทุกข์มากทุกข์ก็เกรงว่าจะจากกันเพราะจะขามหมดอำนาจจะสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นแล่เราก็ห้ามไม่ได้ ลงใจเบาใจไว้คิดว่าเอารักก็รักได้ความรักเราจะรักแบบเป็นแบบเพรนีที่มันเชื่อมกันมาแล้วใจของเรล่านี้จะทําให้สายเป็นแก้วคิดว่าความรักครั้งนี้จะมีครั้งสุดท้ายในชีวิตต่อไปเบื้องนาดแต่แต่กายทําลายขันจากชาตินี้ไปแล้วความรักประเภทนี้จะไม่มีไม่ต้องการความทุกข์จากความรัก <c oughs> ไม่ต้องการ <c oughs> แล้วก็ไม่ต้องการความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรักรักมากทุกมากรักมากเสียใจมากแต่พัฒ้าจากกันเราจะไม่มีความนักประเภทนี้อีกความอยากรวยก็เช่นเดียวกันรวยมากก็แก่รวยมากก็ป่วยรวยมากก็ทุกข์กระทั่งใจรวยมากก็ตาย ความรวยเรามีได้แต่เราจะรวยด้วยความซื่อสาสุจริตไม่คิดตรรยศไม่คดโกงใครไม่ยื้อย่งทรัพย์สมบัติของใครพอใจเฉพาะทรัพย์สินที่มีอยู่ <c oughs> แล้วก็ไม่กระเสือกสนเกินพอดีกำลังของความโกรธเราจะบรรเทาได้พรมีหานสีมีจิตเมตตาคิดว่าคนทั้งหลายเหล่านี้ ที่เขาทําให้คนอื่นโกรธเพราะก,กาลังใจเขาตกอยู่ภายใต้นานาจของกิเลสคนทุกคนอยากมีความสุขไม่มีความทุกข์แต่ทําให้คนอื่นโกรธเขามีควาทุกข์ทุกขะก,ก,กิเลสมันเข้ามาบังใจทําลายล้างความดีคนประเภทนี้คนให้อโหสิกรรมคือให้อ,อภยัยรักษากําลังใจบรรเทาความโกรธความโลภและความรัมกรแบบเป็นอารมณ์ของพระสีธาคามี พระสิกาคาม,มีจะกพิจรารณากําลังใจได้ว่าเราเคยกระทบกระทั่งแบบนี้สมัยก่อนเราโกรธมากแต่ว่าเวลานี้โกรธเบาหรือโกรธช้าหายเร็วอันนี้เป็นอาการของพระสิกาคาม,มีเรายังไม่เป็นพระสิกาคาม,มีก็ไม่เป็นไรแต่จะควบคุมกาลังใจไม่ให้มันชูเรื่องความรักความโลภความโกรธความหลงแยกกดให้มันจมลงด้วยกําลังของสติและสัมปชัญญะ และใช้ปัญญาเข้าไปคาดถึงค่าสิส่งแวดล้อมอย่างนี้จิตจะบริสุทธิ์ต่อไปก็มาทำลายความโกรธจริงจังด้วยพรม,มีหารสี่นกสิยนสี่ประกอบวิกายชะตานุกติคิดว่าชีวิตในนี้มันเมื่อมันจะต้องตายทำไมเราจึงจะตายด้วยกำลังใจที่เศ้ามองเดือดร้อนคือความโกรธเราไม่เอา ใครดีก็เชิญดีใครชั่วก็เชิญชัว่วเราเรักษาตัวให้จิตทรงตัวคือวางเฉยในสังขารวางเฉยแน่รมที่กระทบกระัางทาใจใสบายคิดว่าโลกนี้คนเกิดมาเท่าไรไม่พ้นไม่พ้นการนินทานไม่พ้นการเสียสีว่าร้ายแะพยายามรักษากําลังใจให้ทรงตัวถ้าบังเอิญมันแกโกรธแกล้งทําเป็นมันไม่โกรธ โดยใช้กําลังอกินนิวสัญญานาสัญญาเจตนะความโกรธยังเหลืออยู่แต่ไม่ปล่อยให้ความโกรธผูกดอารมณ์วางเฉยทาเหมือนว่าไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นทําให้คนที่ไม่มีความโก,กรธกดอารมณ์ไม่ในใจทํากําลังใจสบายหลังจากนั้นก็ตัดความรักในระหว่างเพืในกายิกัตตาโนติอาสุภกรรมฐาน ที่เจนาตามความเป็นจริงว่าคนทุกคนมีสภาพมันสพเคลื่อนทีในร่างกายไม่มีอะไรดีมีแต่ความสุขปรกโสโครกแล้วก็ไม่มีการทรงตัวมีการสลายตัวทุกวันเดินก็ไม่หาความตายเดินก็หาความพังถ้าเราจะไปเกาะกลุ่มรกรรมประเภทนี้อยู่เราก็โง่เกินไปกําลังใจของเราจะเป็นทุกข์จะไม่มีความสุข ยามคลายความโกดกดความรักในระหว่างเพศไว้ถ้าเลิกไม่ได้กดแค่ไว้ในใจและดิ้นรนมาจะปากแค่นี้จิตใจเขาบรรดาสาวกขององสมเด็จพระพุทมีพระภาคก็ชื่อว่าเป็นจิตใจสะอาดพอควร <c oughs> ควรแก่การสการะบูชาเลี้ยงดูควรดาทาท่านพุทธบริษัทหลังจากนั้นก็สาววขององสมเด็จพระทงง์สวย ตัดกาลังใจขั้นสุดท้ายคือว่าคิดว่ามนุษย์สโลกเทวโลกละระพมโลกไม่ใช่ของดีที่เราจะปึนเกาะเป็นของชั่วเป็นของเลวที่เป็นปัจจัยของความทุกข์มนุษย์สโลกเทวโลกละพบลมโลกไม่ใช่ของสวยสดงุงามที่เราจะพึงหลงยิดใ,ใจของเราตั้งตรงไว้เฉพาะนิพพานหลังจากนั้นยกกําลังใจของทุกท่านออกจากกาย นวัตการท่านผู้มีคุณระหว่างบรรดุกำพพศิลาอาแล้วหลังจากนั้นยกใจของท่านไปเมืองแก้วเก่าคือนิพพานเอาจิตกําลังจิตของท่านไปวางไว้ต่อหน้าองค์สมเด็จพระชิตธมานคือพระพุทธเจ้าล้วก็ถามว่าไม่เห็นตัวไปตั้งไว้ยังไงข้างหน้าถ้าได้ทิพยญญานเห็นแน่ถ้าไม่ได้ทิพยาณไม่เห็นก็ใจนึก,กว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้ เราเวลานี้เรานั่งอยู่ต่อหน้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังใจจะเป็นสุขจึงกว่าจะได้เวลาอันสมควรตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกำลังใจตาพยายสายจะนั่งจะเดินจะยืนจะนอนก็ได้ตาม